ตัดใบหมดเลย บางทีนะคะ มือใหม่อาจจะกลัวในเรื่องของการตัดใบ
เสียดายเสียดาย
ใช่ พี่ปุ้ยมี
ไม่ต้องเสียดายปุ้ยแนะนำเลย
วิธีแนะนำยังไงมั่ง
ตัดใบออกหมดเลยครับ ให้เหลือแต่หลอดแบบนี้
พี่ปุ้ยมีเทคนิคอะไรคะในการชำน้องๆให้อ่าให้รอดอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายมากเลยครับหนึ่งต้องเอาหน่อที่ได้ขนาด
ค่ะ
ประมาณสิบ สิบสองนิ้วนะครับผมตัดเรามีวิธีแงะหน่อไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าไม่มียังไงเดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปก็ได้ครับ
ได้
อันนี้คือเอามาเราก็ตัดใบหมดเลย
นี่นะคะ ตัดใบหมดเลย บางทีนะคะ มือใหม่อาจจะกลัวในเรื่องของการตัดใบ
เสียดายเสียดาย
ใช่ พี่ปุ้ยมี
ไม่ต้องเสียดายปุ้ยแนะนำเลย
วิธีแนะนำยังไงมั่ง
ตัดใบออกหมดเลยครับ ให้เหลือแต่หลอดแบบนี้ แล้วก็ชามในดินที่ไม่มีปุ๋ย
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เอาดินผสมกับมะพร้าวสับแช่น้ำแค่นั้นพอแล้วก็วางในสแลนหรือวางในร่มก่อนก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็รดน้ำทุกวันไม่ต้องหล่อน้ำนะครับ
ค่ะ
ที่สวนของเราไม่ได้หล่อน้ำเนี่ยครับ อันนี้ง่ายมากเลย
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนที่พี่ปุ้ยเพิ่งจะชำไปเนาะ
เออ เนี่ยครับเนี่ย ใบก็จะเริ่มแตกแบบนี้เนี่ยครับ
นี่ค่ะ
นี่
บางทีมือใหม่เนี่ยกลัวมากๆใช่
กลัวเสียดายเสียดายใบเราบอกไม่ต้องเสียดาย
เมื่อก่อนเราก็เป็น
<laughs> ไม่ต้องเสียดายใบนะครับ ตัดออกเลยเดี๋ยวน้องจะให้ใบใหม่ นี่อย่างนี้คือใบใหม่หมดเลยเนี่ยครับ
อ่า นี่นะคะ
อืม
ใบใหม่เปิดมาก็คือสวยเลย
เนี่ยอย่างอย่างมิลกี้ใบนั้นนะนั่นคือใบใหม่นะใหญ่ด้วย
นี่ค่ะ จะสังเกตเห็นร่องรอยการตัดใบนะคะ
ใช่ครับ ต้องตัดหมดเลย
นี่ค่ะ
ทำแบบนี้รับรองติดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ สูตรดินเราก็คือมีมีให้ทุกคนอยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะสูตรดิน
ใช่ครับ ใช่แต่อย่าใส่ปุ๋ยนะ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ให้มันติดแบบนู้นก่อนอะแบบที่เราพร้อมขายอะเราถึงใส่ปุ๋ยคอก
นี่นะคะ
ลงไป
อ่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือเป็น step แรกที่เราชำนะคะ
ใช่ครับ
นี่ แล้วก็พอได้ได้ฟอร์มใบใช่ไหมคะพี่ปุ้ยต้องกี่ใบถึงจะใส่ปุ๋ยได้ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าดูรากรากรากลงใต้กระถางใส่ปุ๋ยได้เลย
อืม
กี่ใบก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
ค่ะ ที่นี่ใส่เป็นปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย
ที่นี่ ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะทุกค่น
ใช
ได้ไม้ฟอร์มสวยมากๆเลย
ปุ๋ยคอกเท่านั้นครับ
ค่ะ นี่ การอนุบาลก็คืออนุบาลในโรงเรือนแบบนี้นะคะ
วางร่มก็ได้ลงเรือนก็ได้ครับ แต่สแลนหนานิดนึงนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่ค่ะ
ติดทุกติดทุกต้นแน่นอนครับ รับรอง
ลองทำดูนะคะ
ถ้าใครมีปัญหาตรงเรื่องการชำอ่ะ ก็คอมเมนต์กับเอ่อของปุ๋ยได้เลยนะครับเดี๋ยวป๋ยมาถามต่อ
ค่ะคอมุเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ
<laughs> เออเดี๋ยวทำคลิปตอบให้
แล้วก็ ฝากติดตามอ่า YouTube ของพี่ปุ้ยด้วยนะคะ ชื่อ
โคโลคาเซียหมานการ์เด้นครับ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปติดตามพี่ปุ้ยจะมีเทคนิคอ่าวิธีการเลี้ยงวิธีการชำแล้วก็การดูแลไม้ต่างๆ อยู่ในช่องของพี่ปุ้ยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณคร
โอเคขอบคุณค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ